วัดนี้ต้องเป็นข่าวนะครับสำหรับใครที่อยากโชคดีเรื่องเงินและก็เรื่องงานนะครับผมมาที่นี่ผมขอเงินกับงานไม่เคยขอความรักสักทีนะฮะการเงินกับงานไม่เคยขาดนะครับสำหรับใครที่เคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้แล้ววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้นะครับเนื่องจากว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านมีเมตตามากๆผมมาที่นี่ผมมาเข้าร่วมพิธีขอขมากรรมตัดกรรมและก็เสริมดวงนะครับเป็นพิธีที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกสบายใจมากขึ้นใครที่มีความเชื่อว่าเวลาเราไปขอขมาพ่อกับแม่ไปกราบเท้าพ่อแม่แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับที่นี่จะทำพิธีให้ท่านขอขมากรรมนะครับกับสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะครับบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเราเคยทำอะไรไว้กับใครบ้างนะครับแต่พิธีที่นี่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะครับเวลาไปขอพรกับเทพเนี่ยก็จะได้ผลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเคยไปขอพรหลายๆที่แล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีเพราะบางครั้งเราติดกรรมนะฮะวิบากกรรมต่างๆที่เราเคยทำสะสมมาแล้วแต่ว่าเราไม่เคยขอขมากรรมเลยวันนี้ผมพาไปดูครับ มาถึงตรงนี้นะครับเราก็มาบูชาธูปเทียนแล้วก็จะมีกระดาษอยู่สองใบเป็นใบตัดกรรมนะครับขอขมากรรมแล้วก็ใบเสริมดวงเอาไว้ให้เราเขียนนะครับและเราก็จะได้น้ำมันหนึ่งขวดนะครับนอกจากนั้นใครที่อยากเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพนะครับก็ไปซื้อเหล้านะครับอันนี้เป็นการเร่งด่วนนะครับและหลังจากนั้นนะครับชุดนี้เนี่ยราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับบูชาและเราก็จะมีพานอันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อเป็นพานเสริมดวงนะครับหลังจากที่เราทำพิธีขอขมากรรมตัดกรรมแล้วก็จะเข้าสู่พิธีเสริมดวงครับครับและนี่ก็คือลานพิธีนะครับที่เราจะนั่งรอเพื่อทำพิธีขอขมากรรมและก็ตัดกรรมนะครับพิธีส่วนตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเวลาไปเทนะครับพยายามอย่าเทน้ำมันให้โดนมือตัวเองหรือไปโดนคนอื่นรวมถึงเหล้าด้วยไม่งั้นผลกรรมหรือวิบากกรรมจะติดตัวเรากลับมาหรือไปติดคนอื่นนะครับ หลังจากที่เราทำพิธีขอขมากรรมตัดวิบากกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้ามาในโบสถ์เอาพานเข้ามานะครับเพื่อทำพิธีเสริมดวงอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ก่อนอื่นก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับเงินที่ท่านทำบุญมาส่วนหนึ่งก็จะนำมาสร้างลานกสิณไฟตรงนี้นะครับเพื่อทำกิจกรรมทำพิธีต่างๆของทางวัดนะครับแล้วก็มาสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะครับซึ่งยังสร้างไม่เสร็จนะครับแต่ว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะมีการเพ่งกสิณไฟแล้วก็เสริมดวงทุกวันพระนะในช่วงเวลาทุ่มครึ่งไปจนถึงสี่ทุ่มนะครับและหลวงพ่อท่านก็เมตตานะครับสำหรับบางคนเนี่ยไม่สะดวกมาวันพระในช่วงค่ำนะครับเพราะว่าวันต่อไปอาจจะทำงานนะครับท่านก็เลยเปิดในช่วงวันอาทิตย์ให้ขอขมากรรมตัดกรรมแล้วก็เสริมดวงช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับส่วนพิธีขอขมากรรมเนี่ยจะมีทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเก้าโมงครึ่งนะบ่ายโมงครึ่งทุ่มครึ่งและก็เที่ยงคืนนะครับเป็นพิธีขอขมากรรมตัดวิบากกรรมนะครับแต่พิธีเสริมดวงเนี่ยก็จะมีวันอาทิตย์ตอนบ่ายแล้วก็วันพระตอนค่ำนั่นเองนะครับส่วนองค์กรหน่วยงานไหนที่เป็นบริษัทนะครับอยากเชิญหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อท่านก็เมตตานะครับจะไปทำให้ท่านที่บริษัทนะครับให้กับลูกน้องของท่านให้กับสถานที่ของท่านเพื่อให้ กิจการรุ่งเรืองและก็ดวงเฮงกันนั่นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาที่วัดแก้วฟ้าอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับหรือเข้าไปติดตามข้อมูลได้ที่แฟนเพจ Facebook วัดแก้วฟ้านนทบุรีได้เลยนะครับ